ซึ่งถามใครก็ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ
ไปออกจากปากแม่ค้าหรือนักเลงอันนี้ด้วยความเคารพนะฮะ ยังยังดุเดือดเลยอ่ะ
แล้วเราก็ไม่ทราบว่าจริงๆเอ่อท่านสมเด็จฮุนเซนเนี่ยไปได้รับข้อมูลว่าท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ไปว่าอะไรที่รุนแรงร้ายแรงถึงขนาดต้องตอบโต้ขนาดนี้ตรงไหนเพราะว่าเท่าที่เราติดตามในประเทศไทยก็ยังไม่มี
นั่นน่ะสิฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ไหมคะ
จริงๆนะฮะ
<laughs> ยังไม่มีที่คุณอภิสิทธิ์คือดูระมัดระวังคำพูดพอสมควร
คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยสงวนท่าทีที่ดูจะเข้มข้นหน่อยก็จะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ก็บอกว่าถ้าจะเข้ามาต้องขออนุญาต
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะเป็นฝั่งไทยซึ่งก็ทำหน้าที่ปกติ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องว่าที่บอกว่าสมเด็จฮุนเซน พูดอย่างนั้นเนี่ยก็แปลว่าเท่ากับยอมรับว่านั่นเป็นพื้นที่ของเรา
ค่ะ
ก็เท่านี้นะ
ท่านเองแม้กระทั่งรองนายกฝ่ายความมั่นคงสุเทพเนี่ยก็ติดตามข่าวมาแล้วก็ไม่ตอบโต้ไม่ได้พูดอะไรที่จะเป็นเชิงที่จะต่อว่าต่อขานในขณะที่บอกว่าถ้าคุณว่าผมอีกผมจะว่าคุณอีกแบบนี้อะไรแบบนี้นะ
นั่นน่ะสิฮะ รองสุเทพเนี่ยอย่างมากเท่าที่จำได้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมากรณีที่สมเด็จฮุนเซนมาป้วนเปี้ยนแถวชายแดนเนี่ย ก็เป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับวันว่าสมเด็จฮุนเซนอย่าไปพูดอะไรเกินเลย
ค่ะค่ะ
อันนี้มาจากรอบแรกที่สมเด็จฮุนเซนไปบอกว่า อะไรนะฮะ มาลุกลาน แล้วก็อยากให้กลับไปเป็นเหมือนก่อนหน้าแต่ว่าทหารไทยมาลุกลาน
อืม
แล้วก็บอกกันทำนองว่าเนี่ย
มีการข่าวประชาชนไทย
ในประเทศไทยเขายังฆ่ากันเองเลย
ค่ะค่ะ
เนี่ยนะ ไม่มีนะ
ใช่คุณชวนนท์อินทรโกมาสุตค่ะ
นี่ฮะถึงต้องรีบแถลงเลย
ค่ะ
เลขานุการรัฐมนตรีต่างประเทศชวนนท์อินทรโกมารสุตบอกเลยนะฮะว่าประเทศไทยรับไม่ได้หยาบคาย
ค่ะ บอกว่าเป็นถ้อยคำที่รุนแรงหยาบคายที่ได้รับรายงานมาเนี่ยนะคะเป็นถ้อยคำที่ไม่น่าจะออกมาจากปากนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามซึ่งคุณชวนนท์บอกเลยนะคะว่าเรารับไม่ได้หากจะให้กลับไปร่วมมือกันฟื้นความสัมพันธ์โดยที่ไม่ให้เกียรติกันเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แล้วก็อยากจะเรียนว่าต่อไปเนี่ยแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตามจะไม่นำเรื่องนี้เข้ามาเป็นชนวนก่อความไม่สบายใจให้กับประชาชนทั้งสองประเทศยังยืนยันแบบนั้นนะคะสำหรับในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศแต่เป็นเรื่องที่จะนำมาพิจารณาในการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับกัมพูชาต่อไปแต่ว่าประชาชนซึ่งกันและกันเนี่ยจะไม่ให้กระทบกระเทือนนะคะ
นี่ฮะ คือไม่ว่าจะมองจากแง่มุมไหนนะฮะไม่ใช่ชาตินิยมอีกต่างหาก ตั้งแต่เรื่องการด่าด้วยถ้อยคำที่ก็อย่างที่เลขานุการรัฐมนตรีต่างประเทศบอกคือหยาบคาย
แล้วก็สาปแช่งเนี่ยนะคะ
สาปแช่งก็ถึงขั้นรถชนปืนลั่นเครื่องบินตก
ไปถึงครอบครัวเลย ค่ะ
นะฮะไฟช็อต
อืม
หรือแม้กระทั่งพูดมาถึงเรื่องวงตระกูลเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะเพราะมีคำแปลบางสำนักเนี่ยบางบางบางสำนักแปลถึงขั้นว่าเหมือนกับด่าทอท่านนายกรัฐมนตรีว่าไม่มีสกุลชนชาติ
ค่ะใช่
อะไรอย่างนั้นเลยเนี่ยนะ
ก็ใช้คำว่า ชั่วช้าเลยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าแปลเป็นไทยคือ หยาบมากอะ
นี่ยังไม่ต้องนับเข้ามาก้าวก่ายแทรกแซงการเมืองในประเทศไทย
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ คุณชวนนท์อินทรโกมารสุดซึ่งเป็นคนเดียวเมื่อวานนี้ที่มีปฏิกิริยาต่อเรื่องนี้แต่วันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นเป็นหลักเป็นกองทัพเลยฮะ เป็นกองทัพของการตอบโต้อย่างแน่นอนหรือไม่
ค่ะ
คุณชวนนท์บอกว่าอย่างนี้นะฮะขอแสดงความเสียใจไปยังประชาชนชาวกัมพูชา
ค่ะ
ประเทศไทยและชาวไทยทุกคนมีความต้องการฟื้นฟูความสัมพันธ์ด้านต่างๆทั้งเศรษฐกิจการลงทุนสังคมกับกัมพูชา
ค่ะ
แต่การต่อว่าด่าทอนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยด้วยคำรุนแรงเช่นนี้ ถือว่าไม่ให้เกียรติกัน แล้วจะส่งผลให้การปรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาให้กลับมาเหมือนเดิมยากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็บอกอย่างที่คุณกิตติกาบอกไปว่าถ้อยคำที่ได้รับรายงานมานั้น
อืม
หยาบคายจนไม่น่าเชื่อว่าจะออกจากปากของนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามซึ่งเรารับไม่ได้
ค่ะ
ถ้าจะให้กลับไปร่วมมือฟื้นความสัมพันธ์โดยที่ไม่ให้เกียรติกันเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ ก็อย่างที่ว่า เรื่องนี้เป็นความคิดเป็นคำพูดของคนคนเดียวถึงจะเป็นผู้นำประเทศ ประชาชนคนกัมพูชาไม่เกี่ยว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาตรการที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั้นก็จะไม่ให้กระทบกระเทือนกับประชาชนคนสองประเทศ
ค่ะ
ขณะที่คุณชวนนท์ก็ยังบอกเนี่ยนะว่าประเทศไทย จะเดินหน้าในการทวงสิทธิความเป็นเจ้าของในสิ่งที่ถูกต้องตลอดแนวชายแดนคุณกิติกา
ค่ะ บอกว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ยนะคะ อะไรเป็นเรื่องที่ไทยเนี่ยมีหลักฐานยืนยันได้ตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขตแดนการเป็นเจ้าของในพื้นที่ หรือว่าสิ่งปลูกสร้างใดๆเนี่ยไทยก็ยังจะเดินหน้าแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตให้หมดนะคะ แล้วก็จะทำให้มีความชัดเจนในสายตาประชาคมโลกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางคุณชวนนท์ก็ยืนยันว่าทางประเทศไทยของเรานั้นจะดำเนินการทุกอย่างที่เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
โอ้โหมัน
แรุนแรงมากนะคะ
ขนาดอึขนาดอุจจาระยังเอามาพูดว่า มันมีค่าในประเทศไทยมีราคาแพงเพราะประชาชนเอาไปใช้แสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ถึงขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมลาออกจากตำแหน่ง ขุดคุยขนาดนี้ฝากถึงประชาชนไทยว่าไม่เคยมีครั้งไหนที่สังคมไทยจะแตกแยกเมื่อสมัยอภิสิทธิ์
อืม
นี่ก็เข้ามา ก้าวก่ายแทรกแซงเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะก็ก็ถือว่าชัดเจนในแง่หนึ่งเดี๋ยวนี้ตามกันดูฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรี นะก็ยังยังยังคงพยายามที่จะสงวนท่าทีตั้งแต่ประเด็นเรื่องที่สมเด็จฮุนเซนไปเปิดหมู่บ้านแล้วเปลี่ยนชื่อมาเป็นหมู่บ้านตาเมืองทม
ค่ะ
ให้มันล้อกับปราสาทตาเมืองทมของไทย ท่านนายกรัฐมนตรีก็ก็บอกนะฮะว่าก็ไม่เป็นปัญหาก็มันอยู่ฝั่งเขา
ค่ะ ใช่
นะฮะ ขณะเดียวกัน แผนการที่จะบริหารจัดการมรดกโลกปราสาทพระวิหารหรือว่าปราสาทพระวิหารเนี่ย ก็จะต้องส่งไปที่กรรมการมรดกโลกตอนนี้กัมพูชาส่งไปแล้วนะฮะล่าช้าไปพอสมควร
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ก็บอกว่า จะต้องเรียกมาดูหมายถึงว่าประเทศไทยจะต้องใช้สิทธิ์นี้
ค่ะ
ขอมาดูฮะ
อืม
เราจะได้แสดงความคิดความเห็นซึ่งแน่นอนเราจะคัดค้านตรงไหนอย่างไรเพราะว่าถ้าจะมีการเข้ามาบริหารจัดการในพื้นที่ซึ่งเรายืนยันว่าเป็นของเรา
ค่ะ
เพราะอย่างที่ทราบกันนะฮะ เรายืนยันว่า ปราสาทเฉพาะตัวปราสาท
อืม
ที่เป็นของกัมพูชาตามคำตัดสินของศาลโลก แต่พื้นที่โดยรอบ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้นเป็นของไทย กัมพูชาแน่นอนจะต้องเสนอแผนบริหารซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะบริหารยังไงที่จะไม่มีพื้นที่รอบปราสาท
ค่ะ
และไทยจะแสดงการคัดค้านตรงนี้ นายกรัฐมนตรีย้ำเนี่ยนะว่าจะไม่ยอมเสียพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทพระวิหารไปเป็นอันขาด
ค่ะ
เตรียมแผนรับมือเอาไว้ทุกด้านแล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านบวกหรือทางด้านลบ นะฮะ
นายกบอกว่าตั้งใจเรื่องนี้มาสองปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีแผนในการรองรับในการดำเนินการแน่นอนให้มั่นใจนะคะ